สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปประชุมสภาค่ะ แต่ว่ากะวิถีชีวิตของผู้แทนบ้านนอกค่ะ ผู้แทนราษฎรของพ่อแม่พี่น้องกะอยู่กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่า แต่มื้อนี้นี่มาอยู่ลานยางค่ะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนฮอดเดี๋ยวนี้บ่ายโมงแล้ว พี่น้องก็ทยอยมาขายยางตั้งแต่เช้า เพิ่นพากันกรีดแล้ว กรีดแล้ว จกแล้วก็มาขายเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ต้องยินดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางที่ขายยางพาราตอนนี้ บ่ได้พบบ่ได้พ้อมา 5-6 ปีแล้วค่ะ บ่ได้พ้อราคายางแบบนี้มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ มื้อนี้ต้องยินดีนำหลายๆ จากมีด 500 ได้เป็นมีดละพัน จากได้ 1,000 เป็น 2,000 จาก 2,000 เป็น 3,000 และกานต์คิดว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลค่ะ พรรคเพื่อไทย ที่ได้เว้าแล้วเฮ็ดได้อีหลี เพิ่นเว้าอีหยังก็เฮ็ดได้ มื้อมาหาเสียง มื้อมาขอคะแนนบอกพี่น้องว่า ราคายางต้องดีขึ้นแน่นอน มื้อนี้ค่ะ แค่ 5 เดือนผ่านไปค่ะ ราคายางดีขึ้นเป็นเคิ่งต่อเคิ่ง มันแม่นบ่ค่ะ แม่นบ่ค่ะ และพี่น้องที่เฮ็ดอาชีพอื่นๆ ค่ะ บ่ว่าสิปลูกข้าว ปลูกมัน ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพดค่ะ หรือพืชผลอื่นๆ กานต์คิดมีความมั่นใจแน่นอนค่ะว่า รัฐบาลสิเฮ็ดให้ราคาพืชผลของเฮาดีขึ้นบ่ต่างจากยางพาราค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ต้องให้กำลังใจรัฐบาล ให้เพิ่นเฮ็ดเวียก ให้เพิ่นเฮ็ดงาน และก็ขอให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรค่ะ ขอให้อดทน สู้ๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ดีส่ำนี้ มื้ออื่นมื้อฮือต้องดีขึ้นกว่านี้แน่นอน ราคาดีบ่ดีล่ะ ปิดหน้ายางจนบ่ได้ปิดเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ ไป เฮ้ย